สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ EP ที่ 89 นะคะ EP นี้นะคะมีทั้งหมด 8 องค์นะคะ จะเป็นพระวัดชุดไผ่ล้อมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นพระชุดไผ่ล้อมที่หลวงปู่ทิมท่านเป็นคนปลุกเสกนะคะ ท่านใช้เวลาปลุกเสก3 วัน 3 คืนนะคะ เท่าที่ได้ข้อมูลมานะคะ ท่านใช้เวลาปลุกเสกนานพอสมควรนะคะ พระชุดนี้นะคะวัดไผ่ล้อม จะทายางนาที่ชาวบ้านเผาโคลนนะคะ ก็จะได้น้ำยางนานี้มานะคะ ก็หมายเลข1นะคะ เป็น สมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพ ปี 2514 นะคะ พระชุดนี้ทั้งชุดปี 2514 นะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ หมายเลข2 สมเด็จพิมพ์วัดระฆังนะคะ หมายเลข3พระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะคะ หมายเลข4พระสังกระจายหลังยัน5หมายเลข5พระปิดตาค่ะ หมายเลข6พระสังกระจายพิมพ์กลมนะคะ หมายเลข7นางกวัก หมายเลข8ลูกจินดานีนะคะ ก็ครบทั้งหมด 8 หมายเลขนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์เดิมเลยนะคะ 0986246586 นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ พระชุดนี้นะคะเป็นปี 2514 ทุกองค์นะคะ ตั้งแต่หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 8 นะคะ ปี 2514 นะคะ วัดไผ่ล้อมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ